ซีดีธรรมบรรยายชุด เล่าเรื่องให้โยมฟัง ชุดที่หนึ่ง โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่สิบ ทำกิจ ทำจิต บรรยายเมื่อช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
เจริญพรรายการ เล่าเรื่องให้โยมฟังวันนี้คิดว่าจะพูดเรื่องไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์หรือลักษณะสามประการก็คือเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา โยมได้ยินกันอยู่เสมอ เวลาเราทำอะไร หล่นแตกบางทีคนเก่าๆก็อาจจะบอกว่าอนิจจังหรือว่าเวลามีการสูญเสียพลัดพราก อะไรต่างๆนี่ก็จะออกอุทานได้ว่าอนิจจังคือไม่เที่ยง ก็พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ถึงหลักธรรมดาอย่างนี้มันเป็นธรรมดาของสิ่งทั้งหลายที่เราเรียกว่าสังขาร เพราะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่ใช่ตัวตนของเราเราบังคับตามปรารถนาไม่ได้ ทีนี้พระพุทธเจ้าสอนเรื่องไตรลักษณ์นี้ไว้เพื่ออะไรบ้าง ถ้ากล่าวโดยย่อนี่พระพุทธเจ้าทรงสอนเพื่อประโยชน์สองประการ ประการที่หนึ่งนั้นเพื่อจะให้เราทำใจให้เป็นอิสระหลุดพ้น ไม่ยึดติดถือมั่นในสิ่งทั้งหลาย คือความยึดติดถือมั่นในสิ่งต่างๆนั้นเป็นเหตุให้เรามีความทุกข์ อย่างที่อาตมาภาพเคยกล่าวแล้วว่า เราเอาจิตของเราไปยึดมั่นในสิ่งใดก็เท่ากับเอาจิตของเราเนี่ยไปให้ถูกความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของสิ่งนั้นบีบคั้นเอา คือหมายความว่าเมื่อสิ่งนั้นแปรปรวนไป แตกสลายไปพลัดพรากไปตามหลักอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น จิตใจของเราก็พลอยถูกบีบคั้นไปด้วยแล้วก็จะเกิดความทุกข์ขึ้น แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรารู้เท่าทันแล้วจิตใจของเราก็เป็นอิสระอยู่ได้ แม้จะหากว่าจะมีความทุกข์บ้างตามธรรมดาของปุถุชนความทุกข์นั้นมันก็น้อย เรียกว่าพอปรับใจได้รวดเร็ว ประโยชน์ด้านนี้ของ พระธรรมอาจจะเรียกว่าประโยชน์ในด้านการทำจิต ทำจิตก็คือทำใจทำใจให้หลุดพ้นไม่ให้เป็นทุกข์ให้มีความปลอดโปร่งเบิกบานผ่องใสอยู่ได้ ทีนี้ประโยชน์ที่สอง ประโยชน์ที่สองนั้น เพราะเหตุที่ว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย ที่ว่ามันเป็นไปตามเหตุปัจจัยก็คือว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเสมอแล้วแต่เหตุของมัน แล้วก็มันก็ไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเรา มันเป็นไปของมันอยู่ตลอดทุกเวลาทุกขณะมันไม่รอฟังใครทั้งนั้น เราจะปรารถนาบอกว่าขอให้มันรอสักหน่อยอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงไป มันก็ไม่รอถ้าเหตุปัจจัยมันมีจะให้มันเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนมันก็มีอันเป็นของมันไป ในเมื่อสิ่งทั้งหลายมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกขณะเนี่ยมันไม่มีความแน่นอนแม้แต่ชีวิตของเรานี้ก็ไม่แน่นอน แต่เรารู้อยู่ว่ามันมีความเกิดแก่เจ็บตายแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้แน่นอน เมื่อเราไม่รู้แน่นอนแต่ว่าสิ่งทั้งหลายมันเปลี่ยนแน่ๆ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือมีความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะสอนหลักความไม่ประมาทนี้เสมอ เมื่อพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนั้นได้สอนหลักธรรมสำคัญไว้เป็น พุทธดำรัสครั้งสุดท้ายเราเรียกว่าปัจฉิมวาจา ปัจฉิมวาจาหรือคำพูดครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก็คือบอกว่าวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมหรือจงบำเพ็ญกิจของตนผู้อื่นและผู้อื่นให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาท นี่พระพุทธเจ้าสอนความไม่ประมาท เดี๋ยวขอ พระพุทธเจ้าสอนย้ำสอนเน้นให้ไม่ประมาทที่ไม่ประมาทก็คือว่าไม่รอเวลาไม่ปล่อยปละละเลย ผัดเพี้ยนไม่ได้ มีสิ่งอะไรที่ควรทำก็เร่งทำเช่นว่าจิตของเรายังไม่หลุดพ้นยังไม่เจริญก้าวหน้าในธรรมนักเราก็จะนอนใจไม่ได้ก็ต้องรีบขวนขวายเพียรพยายามปฏิบัติ และกิจหน้าที่การงานภายนอกก็เหมือนกันจะผัดเพี้ยนเวลาไป แต่ตอนนี้ยังสบายอยู่ไม่มีอะไรหรอกก็ยังไม่ต้องทำ แต่ว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันไม่แน่นอนถ้ารู้ว่าควรทำแล้วก็ ควรจะรีบทำเสีย เพราะนั้นไม่ควรจะประมาทพระพุทธเจ้าจะสอนหลักความไม่ประมาทนี้ถือว่าเป็นหลักสำคัญมาก อย่างที่ว่าเป็นปัจฉิมวาจาย้ำเตือนก่อนที่จะปรินิพพาน แล้วก็ธรรมดาก็ตรัสว่าความไม่ประมาทนี้เป็นธรรมใหญ่เหมือนกับรอยเท้าช้าง เป็นที่รวมลงของธรรมะข้ออื่นๆทั้งหมด เพราะว่าธรรมะอื่นๆนั้นถ้าไม่มีความ ไม่ประมาทหรือขาดความไม่ประมาทก็อย่างเดียวแล้วเราก็ไม่ยกเอาธรรมะเหล่านั้นขึ้นมาปฏิบัติ เราจะปฏิบัติต่อเมื่อเราไม่ประมาท ก็ไปอ่านว่าพุทธศาสนาสอนหลักของอย่าง ด้านความไม่ประมาทนี้ก็เป็นเรื่องของการทำกิจหรือทำหน้าที่ จะเรียกว่าเป็นคุณประโยชน์ของ หลักไตรลักษณ์ในด้านทำกิจแล้วมีสองอย่าง ประโยชน์ของไตรลักษณ์ข้อที่หนึ่งคือทำกิจ ข้อที่สองคือทำกิจ ต้องมีคู่กันไป ข้อที่หนึ่งทำกิจ แล้วข้อที่หนึ่งทำจิตก็ทำให้เราสบายใจจิตใจปลอดโปร่งผ่องใสได้ตลอดเวลา ข้อที่สองทำกิจก็ทำให้ เราทำหน้าที่ของเราได้บรรลุผลสำเร็จสิ่งที่ควรทำก็ทำได้ปัญหาก็แก้ตกไป แต่ต้องให้พร้อมทั้งสองอย่างถ้าไม่พร้อมแล้วอาจจะเกิดปัญหาเป็นคนที่ทำแต่จิต ทำจิตอย่างเดียวก็ทำให้ใจสบายเวลามีอะไรเกิดขึ้นไม่เที่ยงแท้แน่นอนผันแปรไปแตกสลายไปก็ทำใจได้ก็สบาย สบายแล้วก็เลยไม่แก้ไขข้างนอกปัญหาก็ยังคงอยู่ก็อาจจะเกิดโทษเกิดภัยต่อไปภายหน้า นั้นทำจิตได้แล้วสบายใจแล้วก็ต้องทำจิตด้วย ทีนี้คนที่ไม่ทำจิตทำแต่จิต มีความไม่ประมาทเร่งทำการงานต่างๆแต่จิตใจมีความยึดติดถือมั่นมากใจก็ไม่สบายทำอะไรต่างๆด้วยความทุกข์ด้วยจิตใจที่เดือดร้อนกระวนกระวายก็ขาดประโยชน์ไปอีกด้านหนึ่ง ถ้าจะทำให้สมบูรณ์ต้องทำทั้งสองอย่างต้องทำทั้งทำจิตแล้วก็ทำจิตด้วย ใจสบาย แล้วก็ไม่ประมาท แล้วเวลาทำจิต ก็ทำจิตให้สบายด้วย เวลาสบายก็ไม่ละเลยที่จะทำจิต ถ้าอย่างนี้เราก็เรียกว่าปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ เดี๋ยวนี้เราบางทีเรามา พิจารณาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้ากันไม่ครบด้านมันก็เลยได้ผลไม่สมบูรณ์ บางท่านก็ทำแต่จิตปล่อยละทิ้งจิตไม่ทำบางท่านก็ทำแต่จิตแล้วไม่ทำจิตจิตใจก็ไม่สบายไม่ปลอดโปร่งผ่องใส จึงควรทำให้ได้โดยสมบูรณ์ นี่ในเรื่องของการทำจิตโดยไม่ประมาทนั้นก็มีเรื่องเล่าอันหนึ่งเป็นชาดก ให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนจะ ขัดเพี้ยนเวลานอนรอคอยเวลาหรือจะให้เป็นไปตามปรารถนาของเราไม่ได้ ท่านเล่าว่า มีเรือเดินสมุทรลำหนึ่ง แล่นไปในทะเลใหญ่แล้วก็เกิด พบลมพายุใหญ่ก็แตกลงกลางทะเลนั้น พอดีเรือแตกนั้นอยู่ใกล้กับเกาะใหญ่เกาะหนึ่งคนทั้งหลายก็เลยว่ายน้ำไปขึ้นเกาะนั้น คนจำนวนมากนั้นก็ไปอยู่เกาะและเรือก็ไม่มีก็จะกลับบ้านก็ไม่ได้ก็เลยอาศัยเกาะนั้นอยู่มากันเป็นเวลานาน คนที่มาจากเรือแตกนั้นก็มีจำนวนมากแล้วก็มีลูกมีหลานต่อกันมาก็อยู่กันมีความสุขสบายพอสมควร แต่ทีนี้เมื่อคนอยู่กันมากๆเข้าก็มีความเป็นอยู่ที่จะไม่ค่อยสะอาดเรียบร้อยทำให้เกาะสกปรก ยกตัวอย่างเช่นว่าไปฆ่าสัตว์เอามาทำอาหารแล้วก็ปล่อยศพของสัตว์ทิ้งไว้ หรือเศษอาหารทิ้งไว้หมักหมมเน่าบูด หรือตลอดจนกระทั่งว่าการถ่ายการถ่ายอุจจาระปัสสาวะอะไรทำให้เกาะนั้นเริ่มสกปรกเหม็น ฝ่ายเทวดาที่อยู่บนเกาะนั้นก็ไม่พอใจ ที่เทวดาที่เป็นคนโหดร้าย ก็ไม่พอใจมากก็คิดว่า พวกมนุษย์พวกนี้มาทำให้เกาะของเราสกปรกแต่ก่อนเราอยู่สบายเดี๋ยวนี้ก็ทำให้วุ่นวายมาก น่าจะกำจัดมันไปเสียให้หมด ต้องล้างเกาะนี้ให้สะอาดสักทีให้เหมือนอย่างเดิม ล้างมันทั้งคนทั้งของที่มันสกปรกนั่นแหละ ก็ทำไงดีก็จะต้องบันดาลให้เกิดพายุใหญ่ขึ้นมา แล้วก็พัดเอาคลื่นใหญ่เข้ามา ให้น้ำท่วมกวาดเอาคนแล้วก็เข้าของสิ่งสกปรกนี้ลงทะเลไปให้หมด ฉะนั้น เทวดานี่คิดอย่างนี้แล้วก็บอกกันบอกว่านัดแนะพวกเราถึงวันดูเหมือนจะเป็นวันสิบห้าค่ำเราจะบันดาลให้มีลมพายุใหญ่มา แล้วก็พาคลื่นใหญ่มาท่วมเกาะนี้กวาดลงทะเลไปให้หมด นี้ฝ่ายเทวดาบางตนนั้นก็เป็นผู้มีเมตตากรุณามีความสงสาร มนุษย์ทั้งหลายที่อยู่บนเกาะก็เลยคิดว่าจะต้องหาทางช่วยเหลือ แต่ก็จะไปบังคับไปห้ามเทวดาที่จะมาทำอันตรายก็ห้ามไม่ได้ก็เลยหาทางมาบอกมนุษย์ก็มาแสดงตนในบนท้องฟ้า แล้วบอกแก่มนุษย์ว่าท่านทั้งหลายอีกสิบห้าวันนะ เอ่อก็จะมีคลื่นใหญ่พายุใหญ่มาแล้วจะ น้ำจะท่วมเกาะท่านทั้งหลายจะเดือดร้อนถ้าเตรียมตัวแก้ไขอย่างไรได้ก็ขอให้เร่งทำ นี่ฝ่ายมนุษย์ที่อยู่บนเกาะนั้นเมื่อได้ยินแล้วก็มีความตกใจไปอันมากก็หวาดกลัวกันต่างๆมีมนุษย์พวกหนึ่งก็คิดว่าจะต้องแก้ไขเหตุการณ์ก็ปรึกษาหารือกันอยู่ ก็พอดีฝ่ายเทวดาที่ใจร้าย ก็กลัวว่ามนุษย์เหล่านี้จะหาทางป้องกันตัวหรือแก้ไขเหตุการณ์ได้ ก็จะพ้นอันตรายไป ก็เลยมาแสดงตัวอีกเทวดาร้ายก็มาแสดงตัวบ้างบอกท่านทั้งหลายอย่าได้ไปเชื่อเทวดาที่มาบอกเมื่อกี้ที่ว่า ฝนจะตกน้ำจะท่วมใหญ่นั้นจะมีแต่ว่าน้ำฝนตกพอดีพอดีท่านทั้งหลายจะอยู่กันสุขสบายข้าวปลาอาหารผลไม้จะดกบริบูรณ์ เอ้มนุษย์ทั้งหลายฟังแล้วก็ไม่รู้จะเชื่อใครดี นี่มนุษย์ก็เลยแตกเป็นสองพวก พวกหนึ่งก็คิดว่าพวกหนึ่งนั้นมีหัวหน้าดีหัวหน้าเป็นคนมีความคิดคิดว่าถึงอย่างไรเราไม่ควรประมาทเราคิดแก้ไขเหตุการณ์ไว้ดีกว่า การที่เทวดาสองตนมาพูดขัดกันเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่าง ถึงยังไงเราก็ไม่ประมาทก็ทำการไว้เตรียมแก้ไขไว้ถ้าหากว่าเตรียมการไว้แล้วมันไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมันก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่ได้ต่อไปแต่ถ้ามันมีเหตุการณ์ขึ้นมาเราก็จะได้พ้นจากความทุกข์พ้นจากภัยอันตรายไปได้ ก็เลยชวนเอาพวกที่เชื่อถือ มีคนจำนวนมากเหมือนกันที่เชื่อถือหัวหน้าคนนี้แล้วก็ช่วยกันสร้างเรือลำใหญ่ขึ้นมาลำนี้ฝ่ายคนพวกอื่นนั้นก็มีหัวหน้าเหมือนกันหัวหน้านี่บอกโอ้ยไปทำทำไมเสียเวลาเปล่าๆพวกเราอยู่กันสุขสนุกสนาน เลี้ยงดูกันให้สบายดีกว่าจะมีความสุขก่อนนี้จะอุดมสมบูรณ์ ก็ไม่เชื่อฟังก็ไม่ทำไม่ร่วมมือด้วยเวลาก็ผ่านไปจนกระทั่ง ฝ่ายที่มีหัวหน้าดีเป็นบัณฑิตนั้นก็ได้สร้างเรือใหญ่สำเร็จ ก็พอดีถึงวันสิบห้าค่ำตอนแรกก็มีลมพายุไม่ลมเบาๆมา มีเมฆมาฝนตกพอดีพอดีพอพรำๆพวกนี้ก็ พวกที่ฝ่ายที่ประมาทก็มีความ สบายใจว่าโอ้นี่ก็คงจะ ทำให้เกาะของเรานี้อุดมสมบูรณ์มีน้ำมีฝนร่มเย็น ก็สนุกสนานกันดีใจกันใหญ่ แต่ต่อมาก็มีลมพายุ แรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคลื่นลูกใหญ่ขึ้นลูกใหญ่ขึ้นน้ำก็เออสูงขึ้นสูงขึ้นมาตามลำดับ จนในที่สุดน้ำก็ท่วมเกาะ ฝ่ายพวกคนที่เชื่อหัวหน้าที่เป็นบัณฑิตก็ขึ้นไปอยู่บนเรือหมด แล้วก็พอน้ำท่วมเกาะหมดพวกนี้ก็ปลอดภัยไปได้ ฝ่ายพวกที่ไม่เชื่อพวกที่เชื่อหัวหน้าที่ประมาทก็เลยจมน้ำตายกันหมด นี่เรื่องก็จบลงเป็นคติสอนในเรื่องความประมาท หมายความว่าถ้าเห็นว่าสิ่งใดควรจะทำแล้วควรจะรีบทำอย่าผัดเพี้ยนไม่ควรนอนใจจะวางใจในสิ่งทั้งหลายไม่ได้เมื่อเรามีความไม่ประมาทแล้วก็จะพาตนพ้นจากภัยอันตรายไปได้ อันนี้ก็เป็นคติธรรมต่างๆพระพุทธเจ้าเนี่ยเน้นเหลือเกินเรื่องความไม่ประมาทอย่างที่ว่าแม้แต่จะปรินิพพานก็ยังเตือนพระทั้งหลายเป็นคำพูดสุดท้ายเป็นปัจฉิมวาจาว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม แต่ว่าไม่ประมาทนี้มาพร้อมกับการทำจิตด้วยคือหมายความว่าให้ทำจิตด้วยความไม่ประมาทแล้วก็ทำจิตของตนให้หลุดพ้นเป็นอิสระด้วยก็จะได้ ทำจิตไปพร้อมทั้งจิตใจที่มีความสุขมีความเบิกบานผ่องใสก็จะได้ผลสมบูรณ์ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่ก็มีคุณค่าของหลักธรรมเรื่องไตรลักษณ์ดังที่อาตมาภาพแสดงมาสำหรับวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาโยมแล้วก็ขอให้โยมได้ผลจาก การรู้เข้าใจหลักไตรลักษณ์เพื่อจะได้นำไปปฏิบัติให้ได้ทั้งทำกิจและทำจิตให้เกิดความไม่ประมาทแล้วก็ได้ ความสุขใจมีความเบิกบานผ่องใส สมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกประการ